คุณพี่ถ้าพี่เป็นผู้โชคดีได้รับ iPhone สิบหกอะค่ะ พี่อยากได้เป็นสีไหน เจซุงแจก iPhone สิบหก เดือนกันยา สีชมพูเหรอทำไมถึงเลือกสีชมพูคะ
ครับ เอาไปให้น้องสาว
เอาไปให้น้องสาวเนาะ ขอให้พี่เป็นผู้โชคดีด้วยวันนี้ซื้อรุ่นไหนคะ
ว่าจะมาดูนี่แหละเนี่ยเห็นเขารีวิวใน TikTok เนี่ยก็จะว่ามาซื้อเครื่องหนึ่ง
อ๋อ มาจากที่ไหนพี่
สายใต้ครับ
สายใต้ใช่ไหมคะ หนูเห็นหนุ่มจากช่องทางไหนเอ่ย
ใน TikTok ไง
TikTok เนาะโอเค
ครับผม
วันนี้ขอให้พี่เป็นผู้โชคดีนะคะ เดี๋ยวหนูประกาศผลวันที่หนึ่งตุลานะคะ สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้เดินทางมาจากที่ไหนคะ มหาชัยเนาะเอ่อวันนี้ค่ะมาซื้อมือถือแล้วก็ได้สิทธิ์ร่วมลุ้นรับ iPhone สิบหก ไปด้วย ถ้าพี่ได้เป็นผู้โชคดีรับ iPhone สิบหก จากเจซุงค่ะ พี่อยากได้สีไหน
สีสีดำครับ
สีดำทำไมถึงเลือกสีดำคะ
ชอบครับ
ชอบสีดำใช่ไหมวันนี้ซื้อ iPhone รุ่นไหนไปพี่
สีสองครับ
สิบสอง Pro Max
ใช่ครับ
เนาะเครื่องสวยไหม
สวยครับ
ตรงปกไหม
ผมครับ
โปรดีไหมวันนี้
รอครับ
โปรดีเนอะแล้วก็ได้ร่วมลุ้น iPhone สิบหก ไปด้วยนะคะขอให้เป็นผู้โชคดีได้รับ
ครับผม
iPhone สิบหก ไปด้วยนะคะ ลูกค้าขอบคุณมากๆค่ะที่มาอุดหนุนค่ะ